สอง ความสัมพันธ์ระหว่างซีรีส์กับสถานที่จริง จะเห็นได้ว่าโลเคชันในซีรีส์หลาย ๆ เรื่องเนี่ยกลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของแฟน ๆ ต่างชาติ หรือแม้แต่แฟน ๆ ชาวไทยเองก็ว่าได้ค่ะ อย่างเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ หรือ I Throw Sunset About You ที่สถานที่ถ่ายทำหลัก ๆ เนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ ทำให้มีแฟน ๆ จากทั่วโลกเลยพากันบินมาเที่ยวเกาะภูเก็ต เพื่อเยือนโลเคชันจริง เช่นแหลมพรหมเทพหรือว่าโอลด์ทาวน์ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในภูเก็ตเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ หรือว่าจะเป็นเรื่องฮิตระดับโลกอย่างเพราะเราคู่กันหรือ Together the Series ที่ทำเอาชาวต่างชาติต่างอินบรรยากาศและความสนุกในช่วงวัยมหาลัยของเด็กไทย และพากันไปตามรอยสถานที่ในเรื่อง โดยเฉพาะฉากสำคัญสำคัญที่ถ่ายในมอหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ หรือว่าจะขึ้นดอยไปตามหาหัวใจอย่างครูเทียนจากเรื่องนิทานพันดาวก็มีค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า Content Tourism หรือการท่องเที่ยวตามรอยสื่อ ซึ่งกลายเป็นเทรนด์ฮิตในกลุ่มแฟนต่างชาติ จะเห็นได้ว่าพวกเขาไม่ได้แค่ดูซีรีส์นะคะ แต่ใช้ซีรีส์เป็นแรงบันดาลใจในการเดินทางค่ะ